โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี วงเวียนใหญ่ เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ 4306 ต้นทางจากสถานี มหาชัย ปลายทางสถานี วงเวียนใหญ่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
มาทุกคนเดี๋ยวรถไฟมาพอดีครับเดี๋ยวเราซื้อตั๋วไปมหาชัยกันครับมาครับ เอาไปมหาชัยครับ5 คนครับพี่ ไปครับ ขึ้นรถไฟกัน นี่นะครับ <laughs> มาเล่าถึงประสบการณ์การนั่งรถไฟหน่อยครับทุกคนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอาจริงๆเทปเป็นคนเชียงใหม่ใช่ป่ะก็มีโอกาสได้นั่งรถไฟบ่อยนะนั่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แล้วก็นั่งจากเชียงใหม่มากรุงเทพด้วยเพราะว่าเทปแบบเรียนอยู่เหนือทุกๆปิดเทอมเล็กปิดเทอมใหญ่หรือว่าช่วงเทศกาลเนี่ยก็จะมีโอกาสได้นั่งรถไฟจากเชียงใหม่มากรุงเทพครับแล้วก็นั่งกลับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่อย่างที่บอกวันนี้เดี๋ยวเราไปท่าฉลอมไม่รู้ว่าระหว่างทางจะเจออะไรบ้างแต่หวังว่าจะเจอของกินอร่อยๆเดี๋ยววันนี้จะเหมาให้หมดเลย เจอกัน หลับละ
พูดดังว้าวว้าวว้าวเสียงเราจะเรียกใคร มาไปที่รถไฟ ไปไหนก็เร็วพลัน พูดดังปูนปูนปูนเสียงปูนเพิ่มสุขสันต์ร้องเพลงรถไฟกันหาหรือหันสุขสดใส
ถึงแล้วครับนี่ฮะสถานีรถไฟมหาชัยครับผมแต่วันนี้อย่างที่บอกนะจุดหมายปลายทางของเทปเนี่ยไม่ได้มาที่มหาชัยเราจะไปที่ท่าฉลอมแต่ตรงเนี้ยเราจะต้องมาลงสถานีรถไฟที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องซื้อตั๋วเรือนั่งเรือข้ามฟากไปที่ท่าฉลอมครับเราจะไปหาลูกชิ้นปลาไม่ใช่ <laughs> เราจะไปหาที่เที่ยวที่กินของอร่อยอร่อยที่ท่าฉลอมกันแต่ตรงเนี้ยที่อยู่เนี่ยมันก็คือตลาดมหาชัยครับซึ่งเป็นตลาดสดตลาดเช้าก็จะมีความคึกคักหน่อยคนก็เดินเยอะมากๆเลยเดี๋ยวไปหาท่าเรือเพื่อซื้อตั๋วเรือข้ามไปท่าฉลอมกันครับไป ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือมหาชัย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวผมจะข้ามไปที่ท่าฉลอมครับเดินจากสถานีรถไฟมหาชัยมาประมาณ โลนึงได้มั้งน่าจะประมาณโลนึงแต่ระหว่างทางเนี่ยเพลินมากเพราะว่าเราผ่านตลาดมหาชัยของกินโคตรเยอะของทะเลโคตรเยอะก็เลยได้แมงกะพรุนมาถุงหนึ่งเดี๋ยวเอากลับไปฝากพี่ใหญ่ที่บ้านด้วยครับ <laughs> แต่อยากกินกุ้งอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วที่ท่าเรือครับแล้วเดี๋ยวข้ามไปที่ท่าฉลอมกันป่ะลุย ผมไม่รู้ว่าเรือออกกี่โมงต้องรีบไปซื้อตั๋วแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงนะครับท่าฉลามครับแห่ท่าฉลอมครับแห่ถูกแล้ว แห้งๆเลยแห้งๆเหมือนปลาหมึกตากแห้งที่มหาชัย <laughs> พอข้ามมาถึงฝั่งท่าฉลามนะครับแห่ท่าฉลอมเลยครับแห่ <laughs> ไม่ได้แล้วโอเคพอถึงที่ท่าฉลอมนะครับนี่เราก็จะเจอป้ายแบบนี้ก่อนเลยนะครับเขียนว่านี่ชุมชนต้นแบบสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปี 66 อันนี้เขาได้รางวัลชุมชนน่าท่องเที่ยวนะครับ10 อันดับนะครับผม ของกระทรวงวัฒนธรรมเด้อแล้วก็เนี่ยจะบอกหมดเลยว่ารายละเอียดที่ท่องเที่ยวในท่าฉลอมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนี่เห็นไหมนี่ก็เป็นแม่น้ำท่าจีนนี่ที่เราล่องมาเมื่อกี้เป็นแม่น้ำท่าจีนไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคนถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นท่าจีนแล้วดูจากป้ายอันเนี้ยจะสังเกตได้เลยว่ามีที่เที่ยวเยอะมากเพราะฉะนั้นผมต้องรีบไปเดี๋ยวจะเที่ยวไม่ทันเวลาลุยครับ อันนี้คือปลายี่สนถูกไหมแม่เป็นปลาทะเล ยี่สน ปลายี่สนครับเป็นปลาทะเลแล้วก็อันนี้คือเป็นเทคนิคหนึ่งก็คือเอามาทุบก่อน ทุบเพื่อให้เนื้อมันฟู แล้วก็เอามาย่าง กินกับน้ำจิ้มอันนี้ น้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรอะไรสูตรแม่ทำเองเหรอ เป็นน้ำ ขอดมผมขอดมนะเฮ้ยเอาเลยปะ
โอ้ยยกนิ้วเลย ยกนิ้ว ยกนิ้ว
น้ำจิ้มนี่เหมือนเนี่ย มันเหมือนน้ำจิ้มปลาหมึกย่างอ่ะ ใกล้ๆกันแต่มันจะออกหวานนิดนึง เป็นซีฟู้ดแต่ติดหวานนิดนึง สามรส ใครสนใจอยากมาลองกินก็คือลงจากท่าเรือท่าฉลอมมาเสร็จปุ๊บเดินลงมาในซอยฮะซ้ายมือคืออยู่ติดอยู่ปากซอยเลย ลงเรือมาปุ๊บติดปากซอยเลยเดินออกมาปุ๊บเจอร้านแม่เลยมีชื่อร้านไหมไม่มี
ไม่มีค่ะ
สังเกตแม่เอาแม่สังเกตแม่คนสวยทั้งสองคนนี้สิริรวม200 ปี ชอบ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 แต่อร่อยอย่างนี้เลยอร่อยยกนิ้วให้นะ ธรรมดาที่ไหนถูกป่ะ ปลายี่สนเพิ่งเคยกินเหมือนกันครั้งแรกแม่นี่ใส่นี่ใส่นี่แม่ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ เดี๋ยวให้เขาชิมเดี๋ยวให้ทีมงานผมชิมอ่ะเอาไปชิมไอ้หนู ปลายี่สนนะไม่ใช่ยี่สกไม่ใช่ยี่สนยี่สน
ยี่สด
ขึ้นภาพไปดูว่ามันเป็นยังไง
search ดูได้ในฟรี
อันนี้อะไรนี่อะไรนี่อะไร
อันนี้ลูกค้าสั่ง
อ๋อนี่ลูกค้าสั่ง
ใช่
เอาหมดแล้วดิ
หมดแล้ว
เอาไม่ได้กินเลยดิ
กินไปแล้ว
ไม่ได้กินเลยโอ้โหถ้าอยากมากินก็มากินได้นะครับอย่างที่บอกท่าเรือลงมาเสร็จปุ๊บเดินมาหน้าปากซอยเจอคุณแม่เลยขายตรงนี้เลยครับ ขายตั้งแต่9 โมงเช้าถึงกี่โมงไม่รู้แล้วแต่ของหมดก็คือกลับบ้านหากินได้เฉพาะที่ท่าฉลอมเท่านั้นครับ เรากำลังเดินทางไปในท่าฉลอมนะครับทุกคนเราก็ขอแวะกินร้านข้าวต้มทีเด็ดเจ้าดังที่ผู้กำกับสุดหล่อผมเขาบอกว่าอร่อยเขาก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันแต่เขาบอกว่าเฮ้ยร้านนี้เขาแนะนำกันมาว่าอร่อยอร่อย เป็นร้านข้าวต้มเก่าแก่ นี่ เป็นร้านที่สไตล์เก่าแก่ของจริง ร้อนร้อน นี่เราไปปลาเขาเป็นชิ้นแบบนี้ครับ โอ้ไส้เขาไม่เหม็นเลยนะ ไม่มีกลิ่นเลย ไม่มีกลิ่นสาบไม่มีกลิ่นอะไรเลยแบบไส้แบบหอมมาก
นี่เป็น signature ของร้านนี้เลย
นี่เป็น signature ของร้านเลยนะครับ เดี๋ยวขอกินก่อนงั้นเดี๋ยวไปดูท่าฉลอมกันวันนี้ Joy's Day one day trip กับท่าฉลอมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟครับนี่ร้าน Everyday 1990 เป็นร้านที่อยู่ที่ท่าฉลอมนะเมื่อกี้เราไปเดินท่าฉลอมมาละแป๊บหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่า เริ่มจะหมดแรง <laughs> ก็เลยขอ มาหากาแฟอร่อยๆกินร้านนี้แนะนำเลยเพราะว่าเป็นร้าน Everyday 1990 ใครมาท่าฉลอมหากาแฟอร่อยๆแนะนำ Everyday 1990 ครับอร่อยแน่นอนเดี๋ยวไปสั่งกาแฟก่อนครับ มาเลือกเมล็ดกาแฟกันครับคุณผู้ชมนี่มีเยอะแยะมากมายอย่างที่บอกนะครับผมนี่อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ Cookie World กาแฟกลิ่นคุกกี้เหรอ อันนี้ผมว่านี่น่าสนใจยังไม่เคยลองมาคุณผู้ชมผมลองดูไหมเดี๋ยวผมลองตัวนี้ดีกว่าป่ะ พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอานี่เลย Cookie World
ได้
ทำกาแฟเป็นถ้าเป็นเมนูจากเมล็ดแบบนี้พี่แนะนำเป็นอะไรดี
ไอตัวเนี้ยครับ taste note ของมันนะครับมันจะเหมือนเราทานคุกกี้อะครับจะมีสามแหล่งเพาะปลูก blend กันนะครับจะมีบราซิลแล้วก็โคลอมเบียแล้วก็ฮันดูรัสนะครับแนะนำให้เป็นลาเต้ครับจะเหมาะกับเมล็ดตัวนี้ครับ
ลาเต้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้งั้นผมเปลี่ยนมาเพราะว่าผมกินเป็นอเมริกาโน่มาบ่อยแล้ว
ได้ครับ
กินจนแบบเริ่มเบื่อแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นลาเต้บ้างก็ได้ครับเอาลาเต้ เฮ้ยดีนะ เฮ้ยผมก็ไม่กินอันนี้ได้นี่หว่าผมก็ไม่กินน้ำตาลได้นะทุกคน ขอบคุณมากครับพี่สำหรับกาแฟแก้วนี้แล้วเดี๋ยวไปเดินต่อที่ท่าฉลอมครับ
ได้ครับ
ลุย มีหนึ่งร้านที่พี่เจ้าของร้านกาแฟเขาบอกว่าเป็นร้านของหวานที่ เครื่องทุกอย่าง ทำเองกับมือนี่ครับผม เรายังจัดร้านไม่เสร็จเหรอครับคุณพี่ ร้านเปิดกี่โมงครับเนี่ย จัดร้านเป็นชั่วโมงเลยนานๆจะเจอร้านแบบนี้ร้านที่เครื่องทุกอย่างทำเองหมดนี่นะครับเครื่องบรรดาเครื่องทั้งหลาย เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเทปก็อยู่กับพี่สุพี่สุสวัสดีครับ
สวัสดีครับเท
พี่สุเดี๋ยวชื่อเต็มของที่นี่ต้องเรียกว่าอะไรนะครับ
อ๋อที่นี่เป็นบ้านท่าฉลอมนะครับเป็นศูนย์กลางท่องเที่ยวและกิจกรรมชุมชนก็คือเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างนักท่องเที่ยวชุมชนและก็หน่วยงานในพื้นที่
ตรงนี้ในส่วนของที่นี่มีอะไรบ้างครับพี่
ส่วนนี้ก็คือหนึ่งเป็นศูนย์ท่องเที่ยวเนาะเพราะนั้นเราก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องประวัติความเป็นมาของท่าฉลอมนะครับว่าท่าฉลอมอย่างเช่นท่าฉลอมเป็นชุมชนจีนเก่าแก่เป็นชุมชนประมง
ครับ และอย่างที่นี่คือเป็นศูนย์การท่องเที่ยวถูกป่ะแต่ละทำไมลักษณะผมเข้ามาแล้วผมรู้สึกมันเหมือนอยู่บ้านนะครับคือตอนแรกอะด้านหน้ามันจะเหมือนโกดัง
ครับ
เหมือนต่อเติมขึ้นมาใช่ไหมครับแต่พอเดินเข้ามาด้านในเนี่ย
ครับ
มันเหมือนบ้านที่เคยมีคนอาศัยอยู่จริงๆ
ใช่ครับคือบ้านเนี้ยสมัยก่อนก็คือทำอาชีพประมง
อ๋อแล้วของทุกอย่างนี่ก็คือเป็นของที่ของในบ้านนี่เลยเหรอฮะหรือว่า
ส่วนใหญ่เป็นของที่บ้านนะครับก็เป็น
ของที่บ้านเนี่ยฮะ
ใช่ครับเป็นของที่บ้านบ้านนี้สร้างตั้งแต่ปี
โอ้นี่คือ
2506
2561 ปี
61 ปีครับใช่
61 ปีแล้วแล้วผมรู้มาว่าที่ท่าฉลอมเนี่ยครับได้รางวัลสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีนี่คือรางวัลยังไงนะครับพี่
ครับ ครับ ยนต์ อ๋อครับอันนี้เป็นรางวัลที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับทุกปีเขาจะให้ชุมชนแต่ละจังหวัดเนี่ยจังหวัดนึงส่งชุมชนเข้าไปแข่งขัน
หนึ่งจังหวัดหนึ่งชุมชน
ใช่ครับแล้วก็เขาจะคัดเหลือสุดท้ายก็คือเหลือแค่10ชุมชน
ครับ
นะครับก็ได้ติด1ใน10
1 ใน 10เลย
ใช่ครับ
ก่อนที่ผมจะไปเดินชม ศูนย์ที่นี่ศูนย์ท่องเที่ยวที่นี่นะครับผมขออนุญาตถามทำไมถึงต้องชื่อว่าท่าฉลอมอันนี้สงสัยตั้งแต่ขึ้นรถไฟมาแล้ว
ในสมัยโบราณเนาะมันจะมีเป็นพื้นที่ที่เรือฉลอมครับใช้ในการทำประมงแล้วก็ ขนสินค้าขายสินค้าอะไรพวกนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่มีเรือฉลอมจอดอยู่เยอะเขาก็เลยเรียกว่าท่าฉลอมหรือว่าท่าเรือฉลอมนั่นเองถ้าเทปเดินเข้ามาที่บ้านเนี่ยจะเห็นเรือตั้งอยู่เลยเนาะเรือโชว์
ครับ ที่เป็นลักษณะของเรือฉลอมนะฮะ
ที่โชว์นั่นแหละคือเรือฉลอม
เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่สุพาทัวร์ในนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีครับครับ
โอเคไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่าที่นี่มีอะไรเด็ดๆเจ๋งๆบ้างครับ
โอเคครับ
เชิญเลยครับพี่สุครับ
ครับ
เรามาเริ่มจากแผนที่ท่าฉลอมก่อนเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ท่าฉลอมนักท่องเที่ยวมาก็จะรู้ว่าจุดไหนอยู่ตรงไหนครับถ้าเราดูจากแผนที่ท่าฉลอมเนี่ยเราจะเห็นว่าภูมิประเทศท่าฉลอมเนี่ยเหมือนถุงเงินนะเรามีแม่น้ำท่าจีนล้อมรอบนะตรงที่ท้ายบ้านเนี่ยตรงปากถุงเนี่ยมันจะเป็นบริเวณที่แคบที่สุดนะถ้าน้ำ แม่น้ำท่าจีนกัดเซาะเนี่ยมันจะกลายเป็นเกาะทันที ภูมิประเทศของท่าฉลอมเนี่ยถ้าเราดูจากรูปเปรียบเทียบนะครับเหมือนมังกรโอบล้อมอยู่นะครับเพราะนั้นท่าฉลอมเนี่ยคนจีนเขาบอกมีฮวงจุ้ยที่ดีนะครับคนจีนเขาเลยเรียกท่าฉลอมว่าเล่งเกียชูหรือแปลว่าบ้านลูกมังกร
อ๋อฮะ ครับครับครับ เปิดหรือยังครับเนี่ย เปิดหรือยังปกติพี่เปิดกี่โมงอะ ประมาณ 11 โมงแต่เมื่อเช้าผมมาผมน่าจะมาเช้าไปใช่ไหมครับพี่ก็เลยบอกว่ายังไม่เปิด แต่ตอนนี้ก็คือเปิดแล้ว แล้วปิดกี่โมงครับเนี่ย ก็คือใกล้ปิดแล้ว โชคดีที่ยังมาทัน <laughs> ไม่งั้นไม่ได้กินนะเนี่ยอ่ะของพี่มีอะไรบ้างทุกอย่างของเราคือทำเองหมดทุกอย่างใช่ไหมครับไม่ได้ซื้อมาเลยไม่ได้รับมาเลยว้าว เอาทีเด็ดของร้านเลยเอา signature ของร้านที่มาร้านต้องสั่ง อ่ะได้จัดมาให้ผมหนึ่งถ้วย อ่ะได้มาละ มะม่วงเชื่อมแล้วก็มีสับปะรด อร่อยมากเลยอะ หวานฉ่ำสดชื่นใช่ไหมเพราะตัวสับปะรดทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นเนาะ มันมีความเปรี้ยวๆนิดๆนี่นะครับร้านน้ำแข็งใสที่อร่อยที่สุดในท่าฉลอมวรชัยการันตีอย่างนี้เลย แต่ชื่อร้านไม่มี แต่อยู่ตรงข้ามร้าน Everyday 1990 ถ้าจะมาร้านพี่ก็คือ search Everyday 1990 ฝั่งตรงข้ามเจอเลยแต่มาหลังเที่ยงนะ มาก่อนหน้านั้นยังจัดร้านไม่เสร็จ มาหลังเที่ยงเปิดตั้งแต่เที่ยงปิด5 โมง 6 โมงนะครับรีบมารีบมา ครับลองมาแวะชิมดูครับขนมหวานฉ่ำๆแบบนี้สะใจหวานตัดขา ขอบคุณครับพี่ครับ รางรถไฟกิ๊บเก๋โบราณตรงนี้นะครับรวมถึงหัวรถจักรไอ้น้ำอันนั้นอันเก่านู่นนะตอนนี้ถ้าอยู่ที่นี่ครับสถานีบ้านแหลมครับผมซึ่งตรงนี้ต้องขอบอกก่อนว่าเป็นจุดที่สามารถนั่งรถไฟนะครับจากสถานีบ้านแหลมเนี่ยข้ามไปยัง สถานีแม่กลองไปตลาดร่มหุบได้เช่นเดียวกันซึ่งแต่ก่อนเนี่ยถ้าจะไปแม่กลองเนี่ยจะต้องนั่งรถไฟเนาะจากสถานีวงเวียนใหญ่แล้วก็มาลงที่สถานี มหาชัยเสร็จปุ๊บคุณจะต้องต่อเรือของการรถไฟนะครับเพื่อข้ามมาที่ตรงนี้ซึ่งก็เป็นท่าเรือของสถานีบ้านแหลมแล้วคุณก็นั่งรถไฟจากสถานีบ้านแหลมไปที่สถานีแม่กลองแล้วก็ไปเที่ยวตลาด ร่มหุบได้นะครับผมใครที่มาท่าฉลอมก็แวะไปเที่ยวที่แม่กลองได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าแวะมาที่นี่มาถ่ายรูปกับหัวรถจักรไอ้น้ำตัวเก่าตัวนี้สุดคลาสสิกที่ใครมาแล้วต้องถ่ายรูปครับ เก่าจัดเลยอันนี้มีแบบเป็นร้อยปีอะ อ๋อจะจอดที่วัดช่องลม เสร็จปุ๊บก็นั่งรถคันนี้ มีบริการพาไปฟรีป่ะพี่ ฟรีไม่เสียตังค์ด้วยไปขึ้นรถเลย ไป เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย มาแล้วครับเจ๊ไพริมเขื่อนท่าฉลอมมาสมุทรสาครต้องมาแวะร้านนี้ร้านที่ไม่มีที่จอดรถต้องไปจอดวัดช่องลมแล้วก็นั่งรถตุกๆของเขามาถึงร้านเสร็จปุ๊บผมบอกเลยอาหารทุกอย่างน่ากินมากและที่ผมสั่งมาวันนี้นะต้มแซ่บปลาทูครับแต่ไม่ใช่ปลาทูนึ่งนะครับอันนี้เป็นปลาทูสด โหนี่ไงเห็นไหมพอมันเป็นปลาทูสดอะ แล้วเขาใส่เครื่องแน่นๆอะมีพริกแห้งมีพริกขี้หนูสวนมีอะไรเงี้ยมันเข้มข้นมากแล้วไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นเมนูที่ผมไม่เคยกินเลยในชีวิตดอกชมจันทร์ เป็นผัดนะครับผัดดอกชมจันทร์มีปูจ๋าปูจ๋าลองไม้นะครับ อ๋อนั่นปูจ๋าอ่ะปูจ๋าเฉยๆปลาดุกทะเลน่าจะผัดชาอย่างเงี้ยครับเกี๊ยวปลาท่าฉลอม กรอบมากกรอบมาก แล้วนี่มีโป๊แตกด้วยนะนี่เป็นโป๊แตกครับ รสชาติจัดจ้าน น่ากิน บรรยากาศดีของกินอร่อยเป็นของกินเฉพาะถิ่นด้วยหาที่อื่นไม่ได้นะครับผมอย่างไอเนี้ยอย่างที่บอกก็มีเจ้าเดียวในโลกนะเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดียวเปิดมา80 ปีแล้วทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่นะครับลองกัน มาแวะชิมกันได้กับไอเกี๊ยวปลา สูตรเด็ดสูตรดังของเฮียตีเขาลองมาดูครับ one day trip แบบนี้ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพอย่างที่บอกนั่งรถไฟมาได้ลองนั่งรถไฟสักครั้งแล้วคุณจะติดใจ สัปดาห์หน้านะครับเทปจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวที่ไหนไปกินของอร่อยแบบไหนนะครับติดตามกันให้ดีนะครับผมทุกวันอาทิตย์ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มทางช่องททบ 5 วันนี้เทปวรชัยสิริคงสุวรรณสุดหล่อพิธีกรรายการ Joy's Day ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับเกี๊ยวปลา เฮียตี ไห ฮงเปิดร้านตอน 3 ทุ่มปิดร้านตอน 4 ทุ่มสวัสดีครับ ซีรูครับ เดี๋ยวมากินเสร็จก็นั่งรถไฟกลับ